ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
อย่ากลัวที่จะเปิด เผยผิวหน้าได้อย่างมั่นใจ ใหม่ เพียวลามูน เซรั่มสารสกัดคอมบูชา เซรั่มช่วยบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากใบชา คอมบูชา และสารสกัดจากสมุนไพร มีวิตามินซี วิตามินอ ี และคอลลาเจน ใส่ใจผิวทุกวันด้วยเพียวลามูน โชว์ผิวหน้าได้ไม่ต้องปิด หอมละมุน ผิวละมุนด้วยเพียวละมุน เพียวละมูนมีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ถึงแม้ว่าต้องทำงานตลอดทั้งวัน แต่หญิงให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ตัวเองเสมอค่ะ หญิงดื่มเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ชาขาว ชาเขียว ผสมสมุนไพร หอมละมุน ดื่มง่าย ชาขาวผสมสมุนไพร ตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ ผมขอลักยิ้มก่อน
ลักยิ้ม ลูกอมที่มีส่วนผสมของกระชาย ขิง และตรีผลา อร่อยเขียวนุ่ม ชุ่มคอ มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
ลักยิ้มอร่อย รสชาติดีไม่มีน้ำตาล อมได้ทุกวัน ยิ้มได้ทั้งวัน
มีจำหน่ายแล้วทั้งช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำทั่วไป
เริ่มต้นเช้าวันใหม่เติมความสดชื่นให้คุณด้วยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาเฟอร์เมนเต้ประกอบด้วย ดี เอส แอล และ อี จี ซี จี เดินตามความฝันเพื่ออนาคตข้างหน้าเฟอร์เมนเต้มีวิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ มีวิตามิน บี สอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามระบบประสาท
และล่าสุดกับรางวัล Winner of ThaiFex Anuga Taste Innovation Show สองพันยี่สิบสอง พร้อมให้ลิ้มลองแล้วในร้านค้าชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ เฟอร์เมนเต้คอมบูชา รสชาติดีมีประโยชน์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง Youtube ช่วยคิดช่วยทำ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก วิทยุครอบครัวข่าวค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ News from Home กับอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลและดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์นะคะ วันนี้วันศุกร์ก็พบกับอาจารย์สมเกียรติแน่นอนที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับคุณสิริบูลครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีคนฟังรายการ แล้วบอกว่าชอบมากเลยที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของวิธีการทำข่าว โอ้เรียกว่ามีผลตอบรับมาอย่าง อย่างล้นหลามนะคะอาจารย์
อาจไม่แน่อาจจะมีคนมาจ้างผมไปเป็นผอช่องข่าวช่องหนึ่งช่องไหนก็ได้เนาะ
ใช่อาจารย์ช่องเยอะด้วยนะอาจารย์
จะได้ทำให้เขาเจ๊งทันที คือ
เพราะว่าแนวแนวคิดอาจารย์ในการนำข่าวนี้มันสวนทางกับกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันมากค่ะอาจารย์
คือ คือที่จริงผมไม่ได้มีอะไรพิเศษเป็นของตัวเองนะคุณ หญิงเอ่อ <laughs> คุณสิริบูลคืออันนี้ก็อยู่ในตำรานิเทศวารสารที่ ทุกคนเรียนอย่างเป็นทางการในคณะนิเทศวารสารมหาลัยต่างๆ ผมเรียนนอกคณะก็คือผมก็ไปหาหนังสืออ่านเอาถามอาจารย์ที่คณะนิเทศจุฬา
ค่ะ
ที่เป็นเพื่อนกันเพราะอยู่ใกล้ๆรัฐศาสตร์ใช่ไหม ผมก็เรียนแบบนอก
ค่ะ
นอกหลักสูตรแต่ก็เรื่องเดียวกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สื่อมวลชนต้องทำคือความจริง ความจริงนั่นแหละคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอ่อเห็นว่ามันสำคัญที่สุดนะไม่ใช่เรื่องอื่นใดเสร็จแล้วคนที่เราจะต้องเคารพเทิดทูนบูชาภักดีก็คือประชาชนที่ดูทีวีของเรา <laughs> หรือฟังรายการของเราเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตนี้ไม่มีอย่างอื่นนะไม่ใช่ไป ต้องภักดีต่อโฆษณาอันนั้นก็แยกกันไปแล้วกันนะถ้าไม่มีเราก็อยู่ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดโฆษณาซื้อตัวเราไม่ได้ นะ
ค่ะ
คือคือถ้าถ้าถ้าคุณสิริบูลกับผมเป็นผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงปุ๊บตัดเข้าโฆษณาเป็นหน้าเราขายรองเท้าแตะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่กันได้ยังไงโอเคอ่าคืออย่างนี้ฮะวันนี้ เนื่องจากว่าเราเข้าสู่โหมด หาเสียงเลือกตั้งกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข่าวโทรทัศน์เนี่ย ผมผมห่วงใย พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพของผมนะ <laughs> ผมห่วงใยประชาชนมากเลยว่า
พูดเหมือนเสียงเลยค่ะ
ข่าวที่ วันนี้นะ รับจากไหนแล้วเชื่อเลยหรือหรือเชื่อได้ไหมแล้วรู้ว่าใครเป็นคนทำใครเป็นนายทุนที่อยู่เบื้องหลังเพราะว่าในภาษานิเทศศาสตร์เนี่ยอาจารย์นิเทศศาสตร์เขาจะเรียกว่าภูมิทัศน์สื่อ ก็คือ
อืม
ภูมิประเทศของสื่อหมายความว่าสมมติว่าสื่อเป็นเป็นสภาพภูมิศาสตร์ก็มีมีดินมีน้ำมีแม่น้ำมีเขามีทะเลสาบใหญ่เล็กภูเขาสูงต่ำก็คือมีเดียทุกวันหรือสื่อทุกวันนี้มีสื่อกระแสหลักวิทยุโทรทัศน์ช่องดิจิทัลสามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดและช่องสารพัดอย่างใช่ไหมแล้วก็ยังมีช่องเล็กและน้อยที่ทำกันเอง
ค่ะ ค่ะ
ลง YouTube Facebook Live กันอุตลุดคนเดียวก็ทำได้นะอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์คือคนเดียวก็ทำได้สองคนก็ทำได้มีตังก็ทำได้ไม่มีก็ทำได้ <laughs> นะ ส่วนคนที่มีตังเยอะๆคือช่องใหญ่ๆทั้งหลายรวมทั้งหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ลงทุนสูงในการหาข้อมูลแต่พอเขาจนหนักเข้าเนี่ยหรือว่าตังเขาขาดเนี่ยเขาก็ไปหาทุนจากนายทุน
อืม
ถ้านายทุนเป็นคนที่เป็นอิสระเป็นกลางก็โอเคแต่นายทุนเขาหวังผลตอบแทน ดีไม่ดีเขาบอกมันยุ่งนักจนซื้อทั้งช่องเลยอย่างเงี้ย ขณะนี้ประชาชนที่ติดตามข่าวสาร เวลานี้โดยเฉพาะเพราะมันเป็นเวลาการเมืองใช่ไหมการสื่อสารเรื่องหาเสียงเรื่องอะไรเนี่ยบางทีเรา คือตลอดเวลาต้องทำใจว่าดูอะไร
อืม
อ่านอะไร ฟังอะไรใครอยู่ข้างหลังนอกเหนือจากคนอยู่หน้าข้างหน้าจอหรือคนที่รับผิดชอบโดยลงชื่อเขียนบทความเขียนข่าวใช่ไหม เราจึงจะได้รู้ว่าเขาลำเอียงไปทางไหนแบบ ไม่บอกเรานะ ถ้าบอกเราเขาจะต้องประกาศว่า สื่อของเขาใครถือหุ้นใช่ไหม เขาอาจจะบอกว่าก็ไปค้นเอาเองที่กระทรวงพาณิชย์ก็ได้ใช่ไหม <laughs> แต่ว่า ไม่ต้องก็บอกมาเลยใช่ไหมซึ่งผมเนี่ยคุณศิริบูลก็เหมือนกันพอรู้ ว่านายทุนของใครอยู่ที่ไหนนะแต่เราก็ไม่อยากพูดแต่เราก็สงสารประชาชนนะถ้าเป็นสื่อที่เป็นเป็นเอ่อไม่ใช่ของนายทุนนะเอ่ออย่างเช่นสมมติเราพูดถึงอสมทอย่างเงี้ยเราก็รู้
อืม ค่ะ
คนที่มีอำนาจเหนืออสมทหรือข้างหลังก็จะเป็นรัฐใช่ไหมอสมทเป็นบริษัทมหาชนนะแต่ว่ารัฐบาลก็ถือหุ้นข้างมากก็มีเสียงนะแต่ไม่ใช่นายทุนพรรคมันจะมีทีวีบางช่องนะรู้กันอยู่แล้วว่า พรรคการเมืองเขาเป็นเจ้าของนะหนังสือพิมพ์บางฉบับ ผมรู้ยิ่งกว่ารู้ว่าหุ้นใหญ่ผ่านคนอื่นก็เรียกมีนอมินีถือหุ้นแทนเนี่ยก็มาจากพรรคการเมือง ตอนนี้เวลา เราดูเนี่ยถ้าเรารู้เราก็ทำใจได้ผมไม่ได้ว่านะเพราะว่ากระแสสื่อทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นเราขวางทางไม่ได้หรอกมันเป็นโลกที่เสรีแต่ถ้าเรารู้ว่าใครเป็นใครเราจะได้เข้าใจออกข้อมูลที่เขาให้เนี่ยมันเป็นความเห็นเข้าข้างเขานะแต่บางทีเนี่ย ผมดูผมเห็นไม่อยากเรียกว่าเด็กนะผู้ประกาศหนุ่มสาวบางคนอย่างเมื่อวานเนี่ยผมนั่งดูเอ่อช่องโทรทัศน์ช่องไม่เอ่ยไม่เอ่ยช่องแล้วกันนะฮะแต่ว่าหนุ่มสาวคู่นี้เขาก็มีข่าวเอ่อ เกี่ยวกับเอ่อพรรคการเมืองหน้าใหม่ในภาคใต้ ไปปราศัยคนเยอะมากเลยโหคนเยอะเอ่อแล้วก็เปิดไฟที่มือถือแล้วก็อะไรล่ะ
ค่ะ
โบกมือไปมามันก็ดูสวยแบบยิ่งใหญ่มากใช่ไหมแล้วก็พรรคเจ้าถิ่นก็เหมือนกับว่ากำลังจะโดนบดบังพรรคเจ้าถิ่นคือประชาธิปัตย์นี่เราพูดได้ใช่ไหม
ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยไม่เคยมีใครไป แย่งเสียงประชาธิปัตย์ได้มานานแล้วตอนนี้ช่องเนี้ยไอ้เด็กหนุ่มสาวคู่เนี้ย คือช่องเนี้ยผมว่าเขาก็ไม่ได้เราลำเอียงเข้าพรรคเนี้ยพอผมพอรู้ว่าเขาก็เป็นช่องที่ทำมาหากินปกติใช่ไหมแต่เด็กผู้ประกาศไอ้หนุ่มสาวคู่เนี้ยบอกว่าโหดูสิพรรคเนี้ยดูแล้วแบบขนลุกซู่เขาใช้ว่าขนลุกซู่ คือผู้ประกาศหญิงชายโดยเฉพาะผู้ชายก็บอกว่าดูแล้วขนลุกหมายความว่าตื่นตื่นตื่นเต้นดีใจว่าโอ้โหพรรคนี้น่าจะชิงที่นั่งประชาธิปัตย์
อืม
ซึ่งอันนี้มันไม่ถูกนะครับ
อืม
อันนี้เป็นความผิดโดยผมคิดว่าบริสุทธิ์ใจคือดูในความรู้สึกโดยไม่ได้เอาจรรยาบรรณหรือว่านายทุนของช่องมาเกี่ยวผมรู้ว่าช่องนี้ไม่ใช่นะช่องนี้ก็เป็นช่องที่แข่งเรตติ้งธรรมดา
ค่ะ
แต่ว่าผู้ประกาศเนี่ยขาดการกำกับดูแลของบรรณาธิการข่าวนั้นผู้ประกาศก็ยังหนุ่มสาวอยู่ดูแล้วก็ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นเก็บไว้ในใจนะเราเป็นปุถุชน <laughs> เราเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงบางอย่างได้บางทีเราก็สังกัดพรรคทางอ้อมเพราะเราชอบพรรคนี้ลงคะแนนให้พรรคแต่เก็บไว้ในใจไม่ใช่หน้าที่ของผู้ฟังผู้ชมจะต้องรู้แต่นี่อยู่ๆบอกโอ้โหขนลุกซู่เลยดูสิพูดตั้งสองสามครั้ง ผมก็นั่งเกาหัวอยู่คนเดียวที่บ้านบอกเอ้ยอย่าพูด ก็ อันนี้เขาเรียกว่า ประชาชนควรจะต้อง มีความรู้เรื่องสื่อนะอาจารย์นิเทศวารสารจะสอนวิชา Media Literacy มาตั้งแต่ผมว่าประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะที่เรา มีหลักสูตรนี้เป็นทางการสอนในชั้นเรียน แล้วก็สาธารณชนเนี่ยก็ก็จะต้องได้รับความรู้จากพวกอาจารย์เหล่านี้ว่าให้รู้เท่าทันสื่อ เราจะเปลี่ยนสื่อเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเป็นเขา
ค่ะ
เขาพึ่งโฆษณาเขาไม่ได้พึ่งเราคนดูเราไม่ได้จ่ายตังค์ <laughs> แล้วก็เขาก็พึ่งนายทุนของเขาเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าสื่อนี้เป็นของใครอันนี้คือ Media Literacy จะต้องทำความเข้าใจอย่างหนักนะ ตอนนี้มันโดยสภาพความเป็นจริงของชีวิต ของคนไทยที่จะรับข่าวสารเนี่ยก็ไม่มีใครมีเวลาที่ไปตรวจสอบอ่ะก็ฟังไป อย่างข่าวเมื่อกี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าพรรคนั้นมาแรงแล้วจะชนะใช่ไหมเสร็จแล้วพรรคเดียวกันเนี่ยระยะเนี้ยมันจะมีการส่งข่าวสื่อทางเป็นคลิปเป็นอะไรใน YouTube เยอะไปหมด แต่โทนเนี่ยมันโทนเดียวกันพรรคนี้เนี่ยพรรคใหม่ <laughs> คนเดียวกันเนี่ย พรรคหนุ่มสาวอะไรเนี่ยนะ โทนของเขาคือว่าโอ้โหคะแนน ของการหยั่งเสียงมาแรงมารุ่งน่าจะถล่มทลายอะไรประมาณนั้น อันนี้ไม่ใช่ผู้ประกาศ อิสระที่ไหนเป็นคนพูดก็เป็นพวกเขาเองที่อยู่ในช่องนั้นนะเขาจะรายงานว่าโอ้โหคะแนนกำลังมาแรงเห็นไหม คลิปเนี่ยมันเยอะมากมันอยู่ใน YouTube โดยไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้ subscribe เป็นสมาชิกนะผมมักจะเปิดไปดู <laughs> ข่าวอื้อฉาวเรื่องเมแกนแฮร์รี่ผมจะชอบดูมากแบบมีกิเลสอยากดู ว่าคนที่ไม่รักพ่อแม่แล้วรวยล้นฟ้าจะมีความทุกข์แค่ไหนผมก็จะดูแบบนั้นดูในแง่มนุษย์เนี่ยแต่ว่าไอ้ข่าวพรรคการเมืองไทยนะมันจะหลุดเข้ามาอยู่เสมอ แล้วมันก็จะเป็นพรรคเดียวที่จะบอกว่ามาแรงมาแรงนะแล้วก็ลูกเป็นอัจฉริยะแบบพูดได้หลายภาษานะอะไรต่างๆ แล้วก็แถมยังพูดภาษาอังกฤษเก่งจบต่างประเทศอะไรต่างๆผมก็ดูแล้ว เขาก็ไม่ได้พูดอะไรผิดนะ <laughs> เพียงแต่ว่าหลายอย่างต้องตรวจสอบว่าอัจฉริยะคืออะไรแล้วก็ใครเป็นคนทำข่าวนี้แล้วทำไมมันเยอะจังคลิปนี้อันนี้เนี่ยผม เดาในทาง สื่อปัจจุบันเนี่ย การที่จะเอาคลิป เรื่องคล้ายๆกันมาออกเนี่ยมันต้องคนเดียวเอามาออกใช่ไหมนอกจากนั้นมันก็จะมีวิธีออกแบบเขาเรียก
ค่ะ
Analytics คืออัตโนมัติวิเคราะห์เลย คุณสมเกียรติคลิกครั้งแรก เรื่องของคนนี้พรรคนี้ใช่ไหม พอคลิกจบปุ๊บมันตามมาเลย <laughs> ใช่ไหมมันก็จะตามมาไหลมาอันนี้คนอื่นอาจจะคลิกไม่เจอเหมือนผมนะแต่ท่านต้องคลิกครั้งแรกก่อน
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ตามนะ Lazada ซื้อรองเท้าแตะอะไรเงี้ยพอคลิกปุ๊บเดี๋ยวมารองเท้าหนังเดี๋ยวมากางเกงยีน <laughs> เดี๋ยวมานาฬิกา Lazada ก็ไม่ทิ้งคุณอ่ะอันนี้เป็นเป็นวิธีของเอ่อเขาอาจจะเรียกว่า Google AdSense นะเป็นเทคโนโลยี ไอ ที อ่ะที่สร้างสมความรู้สึก ของคนที่เข้าไปดูเนี่ยเก็บข้อมูลเยอะๆเข้าไปดูอันนี้สงสัยจะชอบนี้มันก็จะส่งภาพเหล่านั้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งคลิป พรรคของเราไปออกสักร้อยคลิปเนี่ยนะฮะ มีคน สองร้อยคนคลิป นะคลิกปุ๊บเนี่ยอีกสองร้อยคลิปก็จะมาวนไปวนมาเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันดังจริงเรตติ้งสูงจริงสงสัยจะมาถล่มทลาย ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ผมก็จะพูดเพื่อให้ท่านผู้ฟัง ชั่งใจหน่อยนะชอบไม่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านในประชาธิปไตยเพียงแต่ว่าให้รู้นะว่าข่าวพวกนี้มันถาโถมมาด้วยระบบเอ่อเขาเรียกอะไร artificial intelligence กันนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
E เอ ไอ
ค่ะเออ
ฉลาดมากนะมันตามเรารู้จนหมดเลยเพราะฉะนั้นก็
ของ Big Data นะอาจารย์ในช่วงเวลาแบบนี้ใช้
ก็
Big Data กัน
ช่วงช่วงเวลาเหล่านี้ถ้า ถ้าถ้าถ้าจะให้ผม บอกว่าผมจะทำยังไงเนี่ยผมจะจะพูดแบบงอนๆเลยบอกไม่ดูเลย ไม่ดู โตแล้วคิดเป็นนะอยากรู้ว่าพรรคการเมืองพรรคนี้พรรคนั้นพรรคโน้นเป็นยังไงผมจะเข้าไปอ่านเว็บไซต์ของเขานะ เขาจะโฆษณาชวนเชื่อผมจะไปอ่านผมจะไม่ดูคลิปเพราะคลิปเนี่ยมันฉาบฉวยใช่ไหมมันตรวจสอบไม่ได้
ค่ะ
ทุกพรรคมีเว็บไซต์เข้าไปอ่าน แล้วก็ต้องยอมรับว่าเว็บของเขาเขาต้องเขียนดีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามค้นหาเรื่องที่เราต้องการ
อืม
ถ้าเขาทำเรื่องนี้เช่นอุดมการณ์หรือเรื่องนโยบายสารพัดอย่างการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเราก็อ่านการศึกษาเนี่ยผมจะเข้าไปอ่านการศึกษาพรรคนี้ว่าไงถ้ามันไม่ถูกใจผมผมไม่เลือก
ค่ะ
นี่ผมว่า one track mind คือว่าการศึกษาอย่างเดียว <laughs> ถ้าคุณไม่มีนโยบายการศึกษาที่ถูกใจลุงสมเกียรติ ไม่เลือกมาเลยแปลว่าพรรคนี้ไม่สนใจการศึกษาเนี่ยผมก็จะแบบ ประชาชนธรรมดาใช่ไหมงั้นท่านเข้าไปอ่านจะดีกว่าดู YouTube <laughs> เพราะ YouTube นี่มันแบบหวือหวาถ้าผมทำก็เหมือนกันแหละก็จะต้อง ตัดคำโน้นใส่คำนี้ อันนี้เขาเรียกว่า Media Literacy แล้วในยามที่เราจะตัดสินใจในการลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ย ข้อมูลมันสำคัญ แล้วพรรคการเมืองทุกพรรคก็มีข้อมูลดีๆของตัวเอง
ค่ะ อ่า
ที่มันไม่ดี
ให้พี่
ที่มันไม่ดีก็คือว่าแต่ละคนแต่ละพรรคไม่ว่าจะรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นใหม่ ที่มาเล่นการเมืองนะล้วนแล้วแต่ใช้สไตล์เดียวกันคือต่อว่าฝ่ายตรงข้าม
อ่าใช่ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวไว้วันวันสุดท้ายที่จะมาเจอกันก่อนเลือกตั้งอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกันต่อดีกว่านะคะอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
นะคะอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะอาจารย์ค่ะให้มุมมองในเราจะได้ตัดสินใจในการใช้สิทธิ์อย่างมีสติแล้วก็มีสัมปชัญญะในในการในการตัดสินใจเลือกด้วยขอบพระคุณค่ะ
ต้องค่อยๆคิดสวัสดีครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลนะคะ และนี่คือรายการ News from Home นะคะอาจารย์ดรสมเกียรติอ่อนวิมลและดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์เดี๋ยววันจันทร์เรากลับมาพบกันใหม่วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เฟอร์เมนเต้ ชาหมักคุณภาพดีดื่มง่ายได้ประโยชน์ ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว